สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่องคุณเกมส์สมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นสมุนไพรโบราณและเป็นสมุนไพรที่หายากพอสมควรนะปัจจุบันนี้เริ่มหายากขึ้นและมีราคาที่แพงพอสมควรนะสมุนไพรชนิดนี้นะจะเจอได้ตามป่าโคกทั่วไปหรือจะเป็นอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือต้นบรเพชรพุงช้างหรือต้นสบู่เลือดนะซึ่งปัจจุบันนี้นะเป็นสมุนไพรโบราณซึ่งหายากมากเลยนะคุณผู้ชมมักจะพบเจอตามป่าโบราณหรือป่าภูเขานั่นเองนะส่วนใหญ่นะ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะราคาที่จะแพงพอสมควรนะเลยเป็นสรรพคุณทางสมุนไพรค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะคุณผู้ชมสรรพคุณของเขาก็คือนำหัวของเขานะผมนำมาฝานบางๆตากแดดให้แห้งนำมาต้มน้ำดื่มหรือปั้นเป็นยาลูกกลอนกินนะคุณผู้ชมจะช่วยบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียนะแก้ไข้มาลาเรียได้ด้วยนะท่านผู้ชมคนสมัยก่อนจะนิยมมากเลยนะเนี่ยในการนำมาทำเป็นยาลูกกลอนกินเป็นยาบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีนะ นี่ครับผมกับต้นสบู่เลือดของเรานะแล้วก็ยังเป็นยาอายุวัฒนะอีกด้วยนะคุณผู้ชมใครกินแล้วก็จะอายุยืนยาวนั่นเองเนาะ กินแล้วแข็งแรงนั่นเองนะคุณผู้ชมฝากด้วยนะผมนี่ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้ บรเพชรพุงช้างจะมีอยู่2สายพันธุ์นั่นก็คือสายพันธุ์ตัวผู้และสายพันธุ์ตัวเมียซึ่งสายพันธุ์ตัวเมียใบจะเป็นสีเขียวนะฮะส่วนสายพันธุ์ตัวผู้นะผมจะเป็นใบสีแดงนั่นเองซึ่งหายากมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมกับต้นบรเพชรพุงช้างแต่ส่วนมากส่วนใหญ่นะจะเจอเป็นสายพันธุ์ตัวเมียซึ่งใบสีเขียวล้วนแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ต้นบรเพชรพุงช้างของเรานะครับผมนี่บางพื้นที่เรียกยังไงนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะบางพื้นที่ค่อนข้างที่จะ เรียกไม่เหมือนกันเนาะบางพื้นที่นั่นเองนะครับผม นี่ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมของดีอย่างนี้คุณหาปลูกติดบ้านไว้สามารถปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ซึ่งมีความสวยงามดีนะและแปลกตาดีนะครับผมนี่ฮะ หลายๆคนอาจจะนำมาทำเป็น บอนไซนะปลูกประดับห้องนะท่านผู้ชมใบของเขาก็จะคล้ายใบบัวบกโคกนะแต่ว่า บัวบกโคกนะใบจะกลมนะฮะผมแต่ตัวนี้ใบจะลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ นะฮะ ดูหัวของเขานะค่อนข้างที่จะใหญ่ เป็นหัวที่ใหญ่ได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมมีใหญ่กว่านี้ก็มีนะน้ำหนักก็ 400-500 โลก็มีนะคุณผู้ชม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมกับต้นบรเพชรพุงช้างสายพันธุ์ตัวเมียครับ